สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ย เอาบงกีกลับไปด้วยครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ บงกีเก่า <laughs> โอ้พอดีเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ประตู ไป ปุงกีเก่า เล็ก ทำไม อันนี้มันเบี้ยวดิวะอ๋อน็อตมันหลุดนี่หว่า
มันเบี้ยวนั่นละ
วะ เอาสูบไหม
มันบางๆนะ
เฮ้ยเปอะไรเอาออกมาหรอวะ ฮะ เดี๋ยวเอาสูบกลับบ้าน
มันมีแต่รถแต่แล้ว เอาปืนไล่ยิง
ฮะ
เอ็ดูแต่เอ็เดี๋ยวยกปืนได้ไปหน่อย
อะไร ปืนไล่ยิงอะไรวะ ฮะ ไล่ยิงใคร ฮะ มีเชือกมัดไหมล่ะ เอาเมื่อกี้ลงก่อน เดี๋ยวแซมขับรถกระบะตามรถไปเด้อเดี๋ยวเอารถไถ ขับเอง ไม่เดี๋ยวแซมต้องไปช่วยลบลงอันนี้นะ เอารถกระบะไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวโดนท่อนะ เพราะว่าต้องรอช่างอีกก่อน ให้ลบครับรถกระบะก็ได้ โอเคเรียบร้อย ลบ ขับรถกระบะก็ได้ให้แซมขับรถ โอเคเรียบร้อยครับ กลับบ้าน เดี๋ยวพาไปดูสระ